พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว มีนามเดิมว่าเผด็จผ่องสวัสดิ์ ถือกำเนิดในครอบครัวชาวไร่ ณ ตำบลปากแพรก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันเสาร์ที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2483 เส้นทางการสร้างบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เปี่ยมด้วยข้อคิดที่เป็นประโยชน์อยู่มาก ท่านมีอัธยาศัยฝักใฝ่ในการฝึกสมาธิมาตั้งแต่เด็ก กอบกับเป็นผู้รักการอ่านหนังสือเป็นชีวิตจิตใจ จึงตั้งใจศึกษาหาความรู้ในเรื่องการฝึกสมาธิจากตำราต่างๆมากมาย ดันด้นแสวงหาครูอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายต่อหลายท่าน เพื่อฝึกฝนการทำสมาธิ ด้วยปรารถนาจะหาคำตอบที่เป็นปริศนาค้างคาใจมานานว่า บุญ บาป และนรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ แต่ไม่ว่าจะแสวงหาอย่างไร กลับไม่เคยได้รับคำตอบที่แท้จริงเลย จนกระทั่งได้มาพบกับยอดกัลยาณมิตรคนแรก คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งขณะนั้นยังเป็นนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ชักชวนมาฝึกสมาธิกับคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ซึ่งท่านเป็นศิษย์เอกที่พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้เอ่ยชมท่านท่ามกลางศิษย์ทั้งหลายว่า เป็นหนึ่งไม่มีสอง นับตั้งแต่นั้นเส้นทางการสร้างบารมีอันทรงคุณค่าก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อคุณยายอาจารย์สามารถไขปริศนาที่ค้างคาใจมานานให้กระจ่างชัด ท่านเป็นคนเดียวที่ยืนยันหนักแน่นว่า บุญ บาป และนรกสวรรค์มีจริง ซึ่งคุณยายอาจารย์เองเคยไปช่วยพ่อให้พ้นจากนรกมาแล้ว เมื่อเห็นแววตาที่เด็ดเดี่ยวแน่วแน่ทว่าแฝงความเมตตาจริงใจอย่างเปี่ยมล้นของคุณยายอาจารย์ ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวตัดสินใจได้ในขณะนั้นว่า ท่านผู้นี้คือครูบาอาจารย์ที่แท้จริง จึงได้ฝากตัวเป็นศิษย์และอุทิศชีวิตเพื่องานพระพุทธศาสนาอย่างเต็มกำลังตลอดมา พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมีความเห็นเช่นเดียวกับหมู่คณะผู้บุกเบิกสร้างวัดพระธรรมกายว่า ท่ามกลางสภาวะสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปมากเช่นทุกวันนี้ ผู้คนขาดศีลธรรมเป็นหลักยึดเหนี่ยวทางใจจำเป็นต้องช่วยกันฟื้นฟูความเป็นวัดที่ดีให้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นหน้าที่ของพระภิกษุสงฆ์จะต้องเป็นผู้นำในการพัฒนาปรับปรุงวัดให้เป็นวัดแท้เพื่อสร้างพระแท้และสร้างคนให้เป็นคนดีต่อไป จากแนวคิดนี้วัดพระธรรมกายจึงได้แบ่งเขตบุญยสถานออกเป็นสัดส่วนเพื่อพัฒนาตามหลักปฏิรูปประเทศ4อย่างเหมาะสมเอื้อต่อการอบรมศีลธรรมให้กับประชาชนทุกระดับชั้นซึ่งถือเป็นนโยบายหลักของวัดมาโดยตลอด ทั้งนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวได้รับผิดชอบด้านการเทศสอนให้ความรู้หลักธรรมในการพัฒนาจิตใจเพื่อเพิ่มพูนศีลธรรมให้แก่เหล่าสาธุชนที่มาวัดตั้งแต่วันแรกจวบจนกระทั่งทุกวันนี้ นอกจากนี้ท่านเป็นผู้รับผิดชอบดูแลการฝึกอบรมของพระภิกษุสามเณรซึ่งท่านได้ทุ่มเทฝึกฝนอบรมทุกอย่างเพื่อที่จะสร้างพระแท้สามเณรแท้ให้เป็นต้นบุญต้นแบบยกใจคนทั่วโลกฝากไว้ให้กับแผ่นดินอย่างสุดความสามารถ พระภิกษุใหม่ทุกรูปจะได้รับการอบรมให้มีอุดมการณ์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นหนึ่งเดียวกัน มีศีลาจารวัตรอันเหมาะสมกับความเป็นพระภิกษุโดยฝึกสมาธิภาวนาอย่างต่อเนื่องควบคู่ไปกับการศึกษาพระธรรมวินัยและดูแลรักษาปัจจัยสี่เพื่อพัฒนาวัดและศาสนสถานให้เป็นศูนย์รวมใจของเหล่าสาธุชน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวได้ทุ่มเทศึกษาพระไตรปิฎกจนแตกฉานแล้วนำมาประยุกต์ใช้เป็นหลักสูตรในการฝึกฝนอบรมพระภิกษุสามเณรตลอดจนอุบาสกและอุบาสิกาอย่างต่อเนื่องดังอมตะโอวาทที่ท่านกล่าวไว้ว่า เวลาเราจะทำอะไรต้องเอาหลังอิงต้นโพยึดหลักธรรมะของพระพุทธองค์เป็นที่ตั้ง เหนือสิ่งอื่นใดในด้านงานสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นแก่ชาวโลกพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวนับเป็นพระสงฆ์ไทยรูปหนึ่งซึ่งมีบทบาทสำคัญในการนำแสงสว่างแห่งพุทธธรรมไปสู่ดวงใจของมหาชนนานาประเทศทั่วโลก รวมทั้งการสร้างศาสนสัมพันธ์อันดีระหว่างนิกายต่างๆในพระพุทธศาสนาเพื่อนำไปสู่การร่วมมือกันในการฟื้นฟูและเผยแผ่งานพระพุทธศาสนาให้ขยายกว้างไกล ล้อมรวมใจให้เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว ภาพหรือตัวอักษรในเรื่องราวเหล่านี้คงเป็นเพียงส่วนหนึ่งของพระคุณอันยิ่งใหญ่และความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวที่มีต่อเหล่าศิษยานุศิษย์และสาธุชนทั้งหลายที่ไม่อาจจะบรรยายด้วยขอบเขตของภาษาใดให้ได้ครบถ้วนนอกจากภาษาใจที่ขยายกว้างไร้ขีดจำกัดของเหล่ายอดนักสร้างบารมีทุกคน พระพ่อผู้เป็นแบบอย่างในฐานะครูบาอาจารย์อันประเสริฐ พระพ่อผู้ยืนหยัดเคียงข้างเป็นที่ปรึกษาและคอยชี้แนะหนทางมรรคผลนิพพาน ท่านเป็นพระผู้เลิศด้วยพรหมวิหารธรรมและมีความกตัญญูกตเวทีต่อยอดมหาปูชนียาจารย์อย่างเปี่ยมล้น ยามอยู่ท่ามกลางมหาสมาคมท่านจะเดินตามหลังคอยรับฟังคำบัญชาไม่ยอมก้าวล้ำหรือทำตนเสมอครูอาจารย์ แต่ยามใดเมื่อภัยมาท่านจะเป็นคนแรกที่ก้าวออกมายืนอยู่ข้างหน้าคอยปกป้องผองภัยทั้งปวงอยู่เสมอ